มาแล้วพี่น้องเอ้ยแต้มสองอยู่ไกลแค่เอื้อมแค่เอื้อมบ่ได้ โอ้ยกว่าจะเอาขึ้นได้ครับหมายหกครับ หกพี่น้องนี่ สวยๆครับ นี่ครับตัวนี้ เกือบโลนะพี่น้องเนาะเก้าขีดน่าจะได้เยอะ แปดเก้าขีดนะพี่น้องตัวนี้ เกือบไม่ได้กินพี่น้อง ขนาด เล็กหมุนได้ครับขีบล่างเลยครับขีบท้องครับถือสันหลังครับ นี่ครับ ใส่สวยๆหมักง่ายเลยพี่น้อง ฝาดบางๆ จิ้มจุ่มนะพี่น้องนะ ลวก แก้ว แต้มที่สองมาแล้วพี่น้องมันมันมือ แต้มสองมาแล้วแต้มสองมาแล้ว กับหมายธรรมศาสตร์ครับ กว่าจะขึ้นได้พี่น้องเลยหกครับ ดึงจนขีบหลังพังไปนะครับ นี่ครับ ใส่ เก้าขีดครับในได้มีเก้าขีด เก้าขีดบ่ถึงนะบ่นายจะถึงโลนะพี่น้อง นี่ครับ งามๆครับ และระยะยิงประมาณจะ ยี่สิบเมตรครับพี่น้อง ถือครับ นี่ครับสวยๆครับ ถือว่าหมานเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ ติดตามกันไปครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้ สิได้จักแต้ม พุ่นละฮอดห้องพุ่นละสิได้ ให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามื้อนี้สิหมานส่ำใด ได้จักแต้มสดๆพี่น้อง ค่าเชือกครับ แง่แหล่ครับตื่นเต้นครับ ใจเต้นตุบตับตุบตับครับ ครับ มาวนวนวนไต่น้ำครับ ฮะยังได้กินนะพี่น้องนะใส่ถุงกัน ใส่ยามใส่ยามใส่ยามจังว่าของเป็นของปลาของเจ้าของ พี่น้องนะ ใส่ถุงยามเนาะ นี่พี่น้องใส่เข้าไปปุ๊บนะปลาอย่าควางเราบาด ไว้ทำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาเก็บปลาก่อนขอเก็บปลาก่อน สองแต้มแล้วสวัสดีครับ